สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน กับรายการ YouTube เกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วย จะมา อัปเดตนะครับในการปลูก แคนตาลูปอันนี้แคนตาลูปนะครับนี่ แล้วก็มีเมลอนด้วยนะครับ เห็นบินไวๆเนี่ยนี่เรามาพูดถึงปัญหาที่เกิดจากไอ้ตัวที่บินบินอยู่เนี่ยเห็นไหมเกาะใบไม้เนี่ย เกาะอยู่ใบไม้เนี่ย ก็คือเจ้าแมลงวันทองนะครับ ที่เป็นปัญหากับการปลูกแคนตาลูปนอกโรงเรือนนะครับ เกษตรกล้วยก็ทำการดักนะครับเอากาวมาดักก็ติดเต็มไปหมด แต่มันมีวายมันก็จะมีมาอยู่ประจำประจำนะครับ วันนี้ ก็ได้พูดถึงการอัปเดตการ ห่อนะครับน้องแคนตาลูปนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยนะครับ ไม่ห่อนะครับ จากลูกใสๆสวยๆนะครับ มันก็ ต้องทิ้งไปนะอันนี้จากที่แขวนลูกกันนะครับนะเรา ถุงห่อมาไม่ทันมันก็ต้องทิ้งไป นี่ก็ต้องเท่ากับว่า เด็ดทิ้งครับเด็ดทิ้งตัดทิ้งนะ เท่ากับว่า มันเสียโอกาสนะครับในการ สร้างผลผลิตของเรา ตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ว่า วันนี้นะครับสำหรับการ ผสมดอกหรือต่อดอกนะครับ ผ่านไปในวันที่8 วันแล้วนะครับ ก็ มี อุปสรรคปัญหาหลายๆอย่างมาคุยให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้ทิ้งกันไป สำหรับลูกที่ไม่มีปัญหาใด ๆนะครับ ที่ทำการห่อท่านนะครับ มันก็ เริ่มนะครับเริ่มเทิมแล้วนะครับ ก็ปาไปครึ่งกิโลแล้วนะครับมันอยู่ในถุงห่อเดี๋ยวเอาลูกที่เกษตรกล้วยห่อแล้วให้พ่อแม่พี่น้องดูเนี่ยโอ้โหลูกใหญ่มากนะครับลูกใหญ่มากครับ8 วันครับ สวยมากนะครับเอาแกะให้ดูนะครับนี่เป็นลูกที่เกษตรกล้วยได้แกะให้ดูอ้าวสวัสดีกันก่อนนะครับสวัสดีกันยามสายๆนะครับ กับ เกษตรกล้วยๆนะครับนี่ลูกนี้ แกะให้ดู นะครับ ผิวเกลี้ยงเกลานะครับ เนียนดิกเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ห่อนี่ ยุ่งเลยนะฮะยุ่งเหมือนลูกตะกี้ที่ตัดทิ้งนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นแคนตาลูปจักรพรรดิทองคำนะฮะจักรพรรดิสีทองนะครับ จักรพรรดิทองคำหรือสีทองเนี่ยแหละนะครับ ก็ต้องห่อนะครับ เพราะว่า แมลงวันทองมันมาจากหลายที่หลายแห่งนะครับ หลังจากที่เราดักไปแล้ว มันก็ไม่หมดครับไม่ 100%นะครับ แต่วันไหนที่มันแอบมาเจาะเพื่อจะวางไข่ในลูกแคนตาลูปเราเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเลย นะวันนี้เกษตรกล้วยก็ต้อง มา ตรวจสอบนะครับ ทั้งที่ ลูกมันโตแล้วนะครับ7 วันผ่านไป8 วันผ่านไปเนี่ยลูกเท่าครึ่งกิโลครึ่งกิโลเนี่ย นะครับ มันก็ยังมีนะครับเล็ดลอดสำหรับลูกที่เรายังไม่ได้ห่อก็ลองมาสังเกตดูว่าถ้าไม่ห่อแล้วปัญหา ที่มันจะเกิดมันมีไหมนะครับมีจริงๆนะครับ บางลูกครับ ที่เกษตรกล้วยๆนะครับมีปัญหาลูกนี้อย่างตัวนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าต้นเขาโตอุดมสมบูรณ์นะครับแม่เขาโตอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ผลมันก็ติดมันไม่มีแมลงเจาะ อย่างต้นนี้ครับ ปัญหาเลยนะครับปัญหาคือ เมื่อโดนพายุลมฝนนะครับทำให้เถาแตกแล้วก็เถาขาดนะครับทำให้ เราก็ต้องมาสร้างยอดใหม่เพื่อทำการเลี้ยงลูกใหม่นะเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาสร้างข้อตาล่างนะที่เป็นข้อตาที่ ต้องออกมาเลี้ยงมาเพื่อเป็นยอดแม่แทนนะครับ แล้วก็ต้องมาสร้างลูกนะลูกเล็กลูกแดงนะ เพื่อจะมันก็เลยเป็นรุ่นหลังนิดนึงนะครับเป็นรุ่นหลังนะครับ เพื่อสแปร์ไว้เนื่องจากยอดแม่มันหักเนาะนะครับ อย่างนี้ลูกนี้ไม่ได้นะครับลูกนี้ไม่ได้ มีรอยเจาะของแมลงวันทองแล้วเพราะไม่ได้ห่อ อันนี้พลาดนะครับต้องเด็ดออกต้องเด็ดออก เด็ดออกนี่ ถ้าไม่ได้ห่อมันจะเป็นนี้ มันจะมาฝังไข่อยู่ในนี้นะครับผมก็ก่อให้เกิดปัญหานะครับตัดทิ้งเหมือนเมื่อกี้นะครับในต้นใกล้ๆนะครับ นี่ ลูกเกี้ยงเกาแล้วเนี่ยมีฝังไข่นะครับถึงไข่มันไม่แตกณปัจจุบันนี้นะครับหรือไม่มีหนอนมาเจาะนะครับรอช่วงมันโตไปนะครับมันเกิดการฟักไข่เป็นตัวหนอนแล้วมันจะทำให้ผลเสียนะครับหลังที่เราจะได้มันก็จะเป็น ได้ไม่คุ้มเสียตั้งปลูกมาตั้งนาน หนอนเอาไปกิน <laughs> อย่างลูกที่ควรจะห่อนะครับก็คือเป็นไซส์เท่านี้ครับ รู้ว่าติดแล้วนะรู้ว่าติดแล้วอายุประมาณหลังจากการผสมประมาณ3วัน ประมาณ1อันนี้ผสมไปเมื่อวานอย่างดอกเนี้ยเมื่อวาน อันนี้สมไปวันก่อนนะวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เกษตรกล้วยได้ละได้ลูกที่ ได้ลูกนี้ ก็โตๆเท่านี้ห่อไว้คัดไว้เพราะลูกนี้ผิวไม่สวยอันนี้ก็จะตัดออกไปเพื่อไม่ให้แย่งน้ำเลี้ยงนะครับตัดออกไป นะครับ แล้วกิ่งนี้ก็ต้องเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าต้นแม่มันกุดไปแล้วนะครับอันนี้เกษตรกล้วยก็ต้องทำแขนงให้เป็นกิ่งแม่เพื่อ สร้างใบนะครับช่วยในการสังเคราะห์แสงของต้นที่มันขาดไปนะครับสร้างใบใหม่เนี่ยสร้างใบใหม่สร้างยอดใหม่สร้างยอดใหม่นั่นเองนะครับก็ให้เขาเลื้อยไป ใหม่นะครับ ก็ถือว่า นี่ก็มีอีกลูกนึงนะที่จะเลี้ยงอยู่นะครับเพื่อป้องกันเนาะ มันพลาดลูกไหนก็อย่าเอาลูกนั้นก็ต้องห่อนะครับกำลังสวยเลยเนี่ย น้อยกว่าลูกมะนาวนิดนึงนะครับไดมิเตอร์เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณ1นิ้วเนี่ยนะครับ ถุงห่อหรือถุงสไปอะไรนะ ถุงอะไรนะครับเขาเรียกว่า ติดปากนี่เลย สตันแมนอะไรนะครับอันนี้สักอย่างนะ อันนี้นะเป็นถุงผ้าที่เราต้องห่อนะเพื่อกันแมลงนะครับนี่เกษตรกล้วยก็ เพิ่งได้รับออเดอร์สั่งส่งมาถึงเมื่อเช้านะครับ ก็สปันบอลผงสปันบอลเมื่อกี้บอกว่าสไปเดอร์แมนป่ะ <laughs> สปันบอลอันนี้ขนาด20x30นะครับผม20x 30นะครับก็จะเล็กอยู่นะถ้าสำหรับแคนตาลูปนะครับอันนี้ก็ห่อจนยันเขาแก่เลยล่ะนะครับถุงแตกเลยล่ะนะครับผม นี่แหละก็ห่อนะครับง่ายดีนะสปันบอลเนี้ยนะครับมีความเบามีความโปร่งนะครับแล้วก็ ซับระบายน้ำได้ดีระบายอากาศได้ดีนะครับ นี่ในช่วงสายๆตอนนี้ขออนุญาตห่อลูกนี้เลยมาละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเผลอไปไม่ห่อโอกาสจะได้ลูกก็จะพลาดไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการปลูกกลางแจ้งนะครับหรือปลูกในที่โล่งแบบที่เกษตรกล้วยทำเนี่ยไม่ปลูกในโรงเรือนเหมือนพ่อแม่พี่น้องที่เขามีโรงเรือนเนาะ มันก็ค่อนข้างจะ ยากนิดนึงนะครับ ยากนิดนึงนะต้องดูแลเรื่องโรคแมลงแล้วนะครับก็ต้อง ดูแลเรื่องแมลงอีกนะครับเพราะว่าจะมาเจาะ ผลผลิตนะครับจากที่ดูแลเรื่องต้นโตมาได้สวยงามแล้วเราก็ต้องดูแลต่อเนื่องนะครับให้เขา สวยงามต่อไปนะครับนี่ห่อแล้วนะนี่ห่อแล้วก็เท่ากับว่า เรียบร้อยนะครับก็จะเจริญเติบโตเป็นจะตามรุ่นพี่ไปนะจะช้ากว่ารุ่นพี่ที่ลูกเท่ากับครึ่งโลครึ่งโลเนี่ยครับผมเนี่ยครับก็มาถึงนะครับการอัปเดตเรื่องราว การทำ อะไรเขาเรียก เมลอนนอกโรงเรือนนะครับหรือแคนตาลูปนอกโรงเรือนให้กับพ่อแม่พี่น้องดู อันนี้ก็3แถวเนาะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องดูนะครับ ก็ผ่านไปผสมไป7-8 วันแล้วเนี่ย ลูกนี้ลืมห่อได้ไงเนี่ยมาดูลูกนี้ถ้าไม่ห่อ อันนี้ถือว่าโชคดีไปนะครับแมลงไม่มากวนนะครับ รูปทรงได้มีแผลถลอกเนื่องจากรอยขุดใบเนี่ย นะถ้าเราห่อปุ๊บรอยที่มันเสียดสีขุดใบเนี่ยมันก็จะไม่มีนี่ก็ต้องรีบห่อโดยด่วนนะครับนี่แหละเป็น วิธีการหนึ่งนะครับที่เกษตรกล้วยก็อยากจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ มีงบประมาณจำกัดนะครับงบประมาณจำกัดก็คืองบในการสร้างโรงเรือน เราไม่มีโรงเรือนนะครับ หรือว่าอยากจะปลูกกลางแจ้งนะทำให้มันง่ายๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็ทำเป็นไกด์ไลน์นะครับทั้งแคนตาลูปและก็ทั้งเมลอนนะ นี่สวมไปเลยนะสวมไปเลยนะ นี่ล้อถุง กว่าล้อถุงจะมา3 วันเนี่ยลูกโตเบ้อเร่อเลยครับ <laughs> จะเท่าส้มโออยู่แล้วนะครับเนี่ยห่อแล้วโอ้ก็เหมือนในห่มผ้าห่มเสื้อเนาะทำให้อบอุ่นนะฮะแล้วก็ปกป้องเรื่อง แมลงได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ผูก ปลายเชือกไว้นะครับ ง่ายๆนะครับ พอไม่มีแมลงเข้านี่ก็ถือว่าใช้ได้ละนะครับเข้าไม่ได้ก็ถือว่าใช้ได้ละ อันนี้ก็ถือว่า เราโชคดีนะครับ ถ้าโชคไม่ดีนะก็โดนเจาะโดนต่อยไป ก็ต้องทิ้งนะต้องทิ้งผลผลิตนะต้องทิ้งผลผลิตอย่างเงี้ยโดนเจาะโดนต่อยแล้วก็ต้องทิ้งผลผลิต บางทีบางต้น เก็บไว้ต้นเดียว ลูกเดียว อ้าวโดนเจาะอีกนะครับ ไปเลยนะครับจ้อยเลยนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ ผมพี่น้องสายเขียวทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นตาก่อนนะครับ วันนี้แดดอากาศร้อนน่าดูเหมือนกัน คุณน้องสวัสดีครับ สวัสดี ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ สู้ๆขอบคุณมากเกษตรกล้วยๆปลูกได้ กระถางได้ไหมครับ ปลูกได้ครับ ขอให้อยู่ ถ้าเป็นกระถางนะครับตูดของกระถางก็เอาฝังดินไปเนาะเพื่อรากที่ฝอยที่มันลงตูดกระถางนะมันจะ ลงมาหาความชื้นหรืออาหารใต้ดินนะครับ หรือว่ามีถาดรองน้ำรอรับนะครับ เพื่อให้มีความชื้น รองใต้ก้นกระถางก็จะปลูกได้แต่ต้องมีแสงแดดนะครับผมแดดได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ นี่ใครเนาะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแว่นใหม่ละแว่นนี้มองไม่เห็นแล้วขอบคุณครับสำหรับคำทักทายมานะครับผมนะครับอยู่ในร่มไม้ร่มนี่แหละครับผม แว่นมัวแล้วแว่นนี้เอาออกลุยงานจัดนะครับ โอ้อันนี้เอา นี่ก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องดูเนาะนะครับ นี่นะครับสำหรับต้นที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับลำต้นเขาใหญ่กว่านิ้วโป้งเกษตรกล้วยๆนะนิ้วชี้กับเกษตรกล้วยๆนะครับ อันนี้ก็หล่อเลี้ยง กันไปนะครับหล่อเลี้ยงกันไปนะครับ ในสันแปลงอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะก็หญ้าจะมาปกคลุมนะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับคราวนี้ก็หญ้า ผักบั้งนะคุมมันก็ทำให้พลาสติกคลุมดินเย็นก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับ ปล่อยมันคลุมไปนี้นะครับเนี่ยก็ไม่มี วันนี้ต้นนี้เกษตรกล้วยไว้แค่ลูกนี้ลูกเดียวนะครับ ลูกนี้ลูกเดียว เพราะว่าจะสร้างเรื่องขนาดปริมาณมีหลายๆต้นเอาไว้2ลูกนะครับ ก็อย่าเป็นข้อเปรียบเทียบวันเก็บผลผลิตให้กับพ่อแม่พี่น้องดูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นถุงสปันบอลที่เอาไว้ห่อโอ้โหลูกนี้ กิโลแล้วครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ มันน้ำหนักนะดีนะครับ ลูกนี้กิโลแล้วดึงเถาแม่คดเลยนะครับน้ำหนักเขาเยอะนะครับ ก็ห้อยน้ำหนักไว้นะครับนี่ครับ นี่ผ่านไปแค่8 หรือ 9 วันเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราผสม เกสรแล้ว ถุงสปันบอลไม่พอใส่แล้วแตกแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับถุงเล็กไปแล้วนะครับนี่เล็กไปแล้วไม่เป็นไร นะครับเอาห่อหุ้มปกป้องให้เขาปลอดภัยจากแมลงและตัวหนอนมาแทะนะครับ ส่วน เมลอนอันนี้เมลอนนี่ก็ขึ้นเถาละนะครับยาวได้2เมตรประมาณครึ่งเมตรละโทษทีครับครึ่งเมตรละก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่นะครับพาไปดู เนี่ยอันนี้ก็เป็นเมลอน สายพันธุ์ไทยนะครับผมก็คือนี่นะไทเฮานะครับไทเฮาค่อนข้างจะสวยนะครับอันนี้ก็ปลูกอีกแนวหนึ่งนะครับให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับใบใหญ่ใบบางไม่ใช่ใบบางใบกลางกว้างครับใบหนากลางกว้างดีนะครับแข็งค่อนข้างจะแข็งแรง ลำต้นอวบดีนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะนะฮะ ก็จะปลูกห่างหน่อย1แถวต่อ1ต้นนะครับห่างระยะห่างของต้นนั้นก็40เซนนะครับ40เซนนะครับ นี่ก็เพิ่ง ล็อกเถาไปนะครับริบบิ้นสีแดงเนี่ยล็อกเถาไปนะครับ ก็เท่ากับว่าอุ้ยแดดร้อนครับพ่อแม่พี่น้องกล้องจะร้อนตามนะ กล้องจะร้อนตามเท่ากับว่าสวยงามอยู่นะครับอันนี้สวยงาม อันนี้เราปลูกโรงเรือนนะครับใช้อินทรีย์ประยุกต์นะครับใช้อินทรีย์ประยุกต์ก็คือใช้อินทรีย์คู่กับปุ๋ยเคมีนั่นแหละนะครับประยุกต์นะครับในการดูแลว่าจะทำได้ไหมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มี พื้นที่จำกัดแบบเกษตรกล้วยๆนะครับไม่มีโรงเรือนนะครับจะทำได้ไหมอันนี้ระยะครึ่งทางแล้วเนาะ สำหรับการ ปลูกนะครับอันนี้ก็เป็นช่วง เริ่มนะครับแตกแขนงที่เราจะเอาลูกแล้วนะครับอีกไม่ถึง5วันนะครับตรงนี้ก็จะได้ทำการ ผสมเกสรนะครับไม่ถึง5วันก็จะผสมเกสร หลังจากนั้นก็จะเป็นเหมือนรุ่นพี่นะที่นู้นนะรุ่นพี่ที่เป็นแคนตาลูปนะอันนี้คนละสายพันธุ์กันนะครับอันนั้นแคนตาลูปนะครับแคนตาลูปนะครับ จักรพรรดิสีทองอันนี้เป็นไทเฮานะครับนี่ไทเฮา สีส้มนะครับไทเฮาสีส้ม ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับอันนี้ก็จะมาอัปเดต สำหรับน้อง ตระกูลแคนตาลูปนะครับน้องตระกูลแคนตาลูปนั้น ให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับว่า นี่เจ้าจุลินทรีย์นะของกรมพัฒนาที่ดินที่อยู่ในสูตรของเคล็ดไม่ลับอาจารย์พจน์ในน้ำหมักหลักหมื่นนะครับในสารปรับปรุงดินทรีย์เคมีหมักแร่ ว่าทำได้จริงแค่แท้แค่ไหนนะครับสู้กับ สภาวะอากาศที่อยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับแบบนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องดูนะเดี๋ยวเขาก็โตมาเป็นแบบนี้นะครับ แบบรุ่นพี่นะก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ทำ ง่ายๆนะครับสไตล์เกษตรกล้วยๆต้นทุน ก็เป็นค้างเก่าจากแตงกวานี่แหละนะครับค้างเก่าเถาเก่าจากแตงกวานี่แหละที่เราใช้กันอยู่นะครับ นี่ มาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะ โอ้นี่เห็นไหมลูกต่อลูกเลยครับ ลูกนี้ของฝั่งนู้นลูกนี้ของฝั่งต้นนี้นะครับลูกนี้ของต้นนี้นะครับ ก็เรียงกันไปนะครับก็คือต้นละ1ลูกนะครับเนี่ยต้นนี้โชคร้ายหน่อยนะครับต้นนี้โชคร้ายหน่อย โดนลมนะเท้าแตกนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะ ก็ยังสู้ต่อไปได้นะครับก็ได้ลูกกำลังทำลูกเท่ากำปั้นละนะครับนี่ก็ ก็ยากอยู่นะครับสำหรับการอยู่นอกโรงเรือนยากอยู่ก็คือ ถ้าเจอลมก็เจอเต็มๆถ้าเจอฝนก็เต็มๆนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมีนะพลาสติกคลุมดินเนาะ วางเทปน้ำหยดให้ดีนะครับแล้วก็การทำเสาทำค้างให้แข็งแรงเพื่อ รองรับเรื่อง สภาวะอากาศที่อยู่ด้านนอกนะครับอย่างดินฟ้าอากาศข้างนอกนะครับ ส่วนการให้น้ำให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะฮะเกษตรกล้วยๆใช้ระบบเดียวกับแตงกวาของเกษตรกล้วยๆทั้งหมดเลย ใช้ระบบแตงกวาเกษตรกล้วยทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะแตกต่างก็อยู่ในช่วงที่ ลูกขยายกว่านี้อีกประมาณ10วันนะครับเกษตรกล้วยก็จะอัปเดต เพิ่ม น้ำหมักที่มีโพแทสเซียมนะครับเก็บธาตุอาหารเพื่อเพิ่มความหวานเพิ่มสีสันนะครับให้เนื้อนะครับหนานุ่มกรอบแล้วก็ แน่นได้น้ำหนักนะและขยายโตอันนี้ครับก็มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆเนาะนะสำหรับการปลูกแคนตาลูปนอกโรงเรือนนะอันนี้แคนตาลูปเนี่ยส่วนลูกเล็กที่เราตัดทิ้งอยู่ในเข่งเนี่ยตัดทิ้งนะครับ นี้ก็ผสมเองด้วยนะครับผึ้งผสมด้วยนะครับก็มันก็ติดเกือบทุกลูกนะครับเพราะว่านะ บทผลสรุปของการ ปลูก นอกโรงเรือนเนี้ยก็คือ เราไม่ต้องต่อดอกผสมดอกก็ได้ครับ ให้น้องผึ้งนะครับที่มา ช่วยผสมเกสรเนี่ยมันก็ติดได้ทุกลูกเลยนะครับแต่กลัวอย่างเดียวนะครับนอกจาก ผึ้งแล้วมันคือแมลงวันทองนะครับกลัวอย่างเดียวที่พ่อแม่พี่น้องควรจะปกป้องรักษาและป้องกันนะครับนี่เกษตรกล้วยก็มีป้องกันอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือห้อย ติดกาว นี่แหละล่อแมลงวันทองนะให้มาติดนะเพื่อลดปริมาณ2เมื่อลูกเราผสมแล้วก็ต้องทำการห่อด้วย ถุงผ้าสปันบอลนี่แหละนะครับสปันบอล ห่อไว้นะครับห่อไว้เพื่อป้องกัน การเจาะนะครับการเจาะนะครับส่วนการให้ปุ๋ยนะครับเราก็เกษตรกล้วยให้แบบแตงกวานะครับ ตอนนี้อยู่ช่วงให้ผลผลิตก็13 13 24นะครับให้เหมือนแตงกวาน้ำเช้าเย็นนะครับ2รอบเหมือนกันนะ2รอบเหมือนกันอันนี้ยังไม่ได้ห่อนะครับ ก็ต้องมาเก็บมาห่อนะครับ มาดูไอ้ที่ไม่ห่อเนี่ย อุ้ยน่ามาแล้วถุงมาแล้วลูกนี่ ครับสวยๆครับ สวยไหมพ่อแม่พี่น้องถ้าสวยกดไลค์เป็นกำลังใจเกษตรกล้วยๆหน่อยนะครับ อันนี้น้ำหนักก็ในประมาณ4ขีดเกือบครึ่งกิโลสูสีครึ่งกิโล ต้นนี้เอาไว้2ลูกนะครับ2ลูกเพื่อพิจารณาวิเคราะห์ว่า ลูกใหญ่เนี่ยผ่านไหมถ้าลูกใหญ่นี่ผ่านนะครับก็อย่าตัดลูกเล็กนะเป็นลูกสแปร์ลูกสำรองนะนี่มันผ่านทั้ง2ลูกละ เดี๋ยวก็ต้องทำการเลือกกันนะครับเลือกกันว่าต้องเอาไว้1เท่านั้นนะครับไม่งั้น ความสมบูรณ์หรือธาตุอาหารทั้งหมดจะมาเลี้ยง เกษตรกล้วยอยากให้ได้ลูก big size นะ big size นะฮะลูกขนาดใหญ่แล้วก็รสชาติ ของ ความกรอบความหวานความนุ่มมาอยู่ลงอยู่ที่เดียว ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ที่1ลูกเนาะ ลูกนี้ก็จะห่อแล้วนะครับผมพอมีแถวนี้ยังไม่ได้ห่อนะครับเป็นแถวเลยก็ลองทดสอบดูว่าทั้งแถวเนี้ยไม่ห่อมันเป็นยังไง <laughs> นะผลสรุปแล้วก็โดนแมลงวันทองต่อยซะ อ่วมเลยนะครับ เสียหายไปหลายตัวด้วย <laughs> หลายอันเลยนี่อย่างลูกนี้เกษตรกล้วยก็ไว้สองลูกนะ ลูกนี้ต้องได้ตัดทิ้งแหละนะครับโดนแมลงวันทองต่อยบุดเบี้ยวไปหมดแล้วนะอันนี้ก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับเอาแต่ลูกล่างไว้นะครับ นี่เด็ดทิ้งไปเลยเอากรรไกรตัดมือเด็ดก่อนก็ได้ ควรแข็งแรงมากขั้วของไอ้พวกนี้ครับ แข็งแรงมากนะครับ อันนี้ก็เท่าว่าต้องเอาออกนะต้องเอาออกต้องเอาทิ้ง <coughs> วันนี้นะครับก็มาอัปเดตแดดร่มแล้วโอ้ยร้อนหลังแดดร่มลมตกแล้วนะครับก็ถือว่าการทำเกษตรนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ยากนักนะครับแต่เราต้องดูแลเอาใจใส่เท่านั้นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง คอยศึกษานะครับเรียนรู้นะครับ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับที่เกี่ยวกับผลผลิตของ ที่เราปลูกนะฮะไม่ว่าจะเป็น แตงก็ดีเมลอนก็ดีแคนตาลูปก็ดี มันจะเกิดปัญหาอะไรต้องมองให้เห็นนะครับ เริ่มทำตั้งแต่น้อยเพื่อการศึกษา สวัสดีครับผมสวัสดีกันยามสายๆกับเกษตรกล้วยๆวันนี้ห่อ ลูกแคนตาลูปนะครับห่อป้องกันแมลงวันทองนะครับ ความจริงก็ต้องห่อถ้าลูกเท่านิ้วชี้นะ นิ้วชี้นิ้วโป้งนะครับก็คือผสมดอกประมาณ2วันเนี่ยก็เริ่มห่อได้แล้วนะครับไม่ ต้องรอนานนะครับแต่อันนี้ก็อยากลองนะครับลองว่ามันเป็นไง อยากรู้ก็ต้องลองนะเกษตรกล้วยลองทุกอย่างนะครับลองผิด ให้เห็นนะครับลองถูกแล้วก็ต้องลงมือทำนะครับ รู้ว่าผิดแล้วก็ต้องรีบแก้ไข นะครับปรับปรุงนะครับแล้วก็ แก้ปัญหานะครับอย่าให้ปัญหามันซ้ำซากจำเจเจอแต่ปัญหาเจอแต่ปัญหานะโอกาสที่เราจะได้กำไรมันก็จะน้อยไง วันนี้ นี่แหละครับกับการดูแล น้องแคนตาลูปนะฮะถือว่าแคนตาลูปเนาะจักรพรรดิสีทองของเกษตรกล้วยๆนะครับว่า ยากง่ายแค่ไหนนะครับ ก็อยากจะทำกันก็ลองทำดูนะครับปลูกในกระถางเหมือนคุณน้องถามเมื่อกี้นะครับปลูกกระถางแต่ถ้าปลูกกระถางปลูกได้ครับขอเป็นกระถางใหญ่ๆหน่อยนะครับน่าอย่างน้อยก็สัก14 นิ้วนะครับ14 นิ้วนะครับก็คือให้มันมีความใหญ่สามารถพืชหาอาหารได้เยอะนะรากกระจายตัวไปได้เยอะนะครับถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องไปซื้อกระถางพ่อแม่พี่น้อง กระสอบนะครับกระสอบใบละ แล้วตามร้านเกษตรมันจะมีอยู่กระสอบปุ๋ยกระสอบที่เขาขายครับ ใบหนึ่ง2 บาทเองนะครับใบ2 บาทแล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะครับ ประมาณ ค่อนกระสอบนะครับ มันจะได้เนื้อที่กว้างกว่ากระถางแล้วก็ แนวดิ่งแนวความสูงมันก็จะสูงกว่านะครับให้ใส่ดินไปประมาณสัก50 เซนนะครับ อันนี้ ต้นทุนมันก็จะน้อยนะครับผมเอาดินใส่กระสอบนั่นแหละนะครับเอาดินใส่กระสอบนั่นแหละก็ ปลูกนะต้นละ1กระสอบละ1ต้นกระสอบละ1ต้นนะครับ นะมันไม่สวย ก็ มันไม่สวยก็ซื้อกระถางอย่างที่ว่าแหละนะ <laughs> ซื้อกระถางอย่างที่ว่านะครับอันนี้ก็ว่าแล้วแต่นะครับแต่ถ้าอย่าลดต้นทุนนะ เราเน้นลดต้นทุนนะครับเพิ่มพูนผลผลิตนะครับก็เอาที่มันประหยัดและถูกนะครับ มาดูต้นลูกนี้เราจะเอาไว้ได้ไหมนะครับ เหมือนรอยสะกิดสะกิดจาก แมลงวันทองเลย ต้นนี้มีกี่ลูกเนาะเก็บไว้ได้1ลูกนะมีรอยสะกิดจากแมลงวันทองแล้วนะครับ ลูกนี่นะ ขนาดผิวมันแข็งแล้วนะมันก็ยังมาแอบต่อยได้นะครับกลัวว่าช่วงที่ลูกใกล้จะสุกนะครับ ตัวหนอนไข่ของแมลงวันทองเนี่ยมันฟักมามันก็กินเนื้อของแคนตาลูปหรือเมลอนเราเนี่ยมันก็จะทำให้เสียหายได้ลูกก็เน่าลูกก็เสีย ถ้าเป็นไปได้ลูกนี้ก็ไม่อยากเอานะครับไม่อยากเอาต้องเอา ลูกใหม่นะครับก็ต้องหาลูกใหม่นะครับ ก็ต้องเลี้ยงลูกใหม่เอานะอันนี้มาจากต้นนี้นะก็ต้องมาไล่ดูว่า ต้นนี้เรามีข้อไหนที่เรายังเลี้ยงลูกได้อยู่นะก็มีลูกนี้นะครับ ที่ผสมไปเมื่อวานนะผสมไปเมื่อวานอันนี้น้องผึ้งผสมนะนี่เกษตรกล้วยสังเกตดูจาก กลีบเกสรนี่เองนะที่เขาเพิ่งแห้งเหี่ยวนะ ได้เปลี่ยนมาเอาลูกนี้แทนนะครับผม ลูกนั้นก็คงไม่เอาละนะครับพลาดปล่อยมันพลาดไปนะ ส่วนต้นนี้นะครับเกษตรกล้วยเอาไว้ มันโดนเจาะไปหมดแล้วนะครับนี่ โดนเจาะไปเจาะไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราห่อไม่ทันอันนี้ก็แขวนละก็ต้องตัดทิ้งไปลูกตัดเมื่อกี้นะครับก็ต้องมาเอาลูกล่างนี่แล้วกันนะครับ เนี่ยที่เลี้ยงไว้เนี่ย ลูกล่างเนี่ย น่าจะโอเคโอ้มีรอยเจาะแล้วไม่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องตัดทิ้งไปนี่แหละปัญหานะครับ ตอนนี้ยอดยิ่งกุดอยู่ด้วยนะครับ จะเอาลูกไหนนะครับ ก็เป็นปัญหานะครับ ก็มาต้องมาเลี้ยงแขนงต่อไปนะครับอย่างตัวนี้ก็อย่า ถ้าไม่ได้ก็ ลูกนี้นะครับ ลูกนี้ก็จะมาเลี้ยงเอาตอนลูกเล็กๆอย่างนี้แหละครับ นี่แหละโอ้ นะ แถวนี้ก็คือไม่ทันเนาะถุงมาไม่ทัน ถุงมาไม่ทันก็ โดนแมลงวันจัดสนัด เนี่ยมันจะมีรอยยางออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้นะครับเห็นมีรอยยางออกมาแล้วมันไปแอบวางตรงไหนนะครับ เผลอไม่ได้นะครับแมลงวันทองมันเยอะมากเลยนะครับผมเอาวันนี้เกษตรกล้วยก็ต้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ ทักทายอัปเดตมานะครับสวัสดีครับผมใครเนาะเดี๋ยวใส่แว่นอีกทีนึง ไม่ค่อยเห็นพุง นะครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ยขาแว่นตาทิ่มตา อ๋อคุณบีบีสวัสดีครับทักทายกันมาคุณบีบีสวัสดีครับคุณ ไอ้คนนี้ผมอ่านชื่อไม่ออกว่ะ คุณดามเหรอ คุณตามอนคุณตามอนโทษทีครับคุณตามอนสวัสดีครับ สวัสดีกันยาม สายสายแดดร้อนๆอ่ะไม่ใช่ เกษตรกล้วยก็ยังอยู่ในการบรรยากาศของการดูแล แคนตาลูปเมลอนนี่แหละนะทั้งแคนตาลูปทั้งเมลอนนะทำทั้งสองอย่าง ดูว่าอันไหนอร่อยนะครับทำให้กินนะครับอันไหนอร่อย ก็ทำได้ก็เป็น guideline เป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ ถ้าไหนอร่อยก็พี่น้องก็เอาไปปลูกกันเด้อนะครับ ตอนนี้เกษตรกล้วยอร่อยอันนี้อยู่นะครับแคนตาลูปจักรพรรดิทองคำเนี่ยจักรพรรดิสีทองเนี่ยอร่อยอยู่ก็เลย ทำไว้ให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับไว้เป็น guideline กันนะครับว่า เมื่อเราทำแล้วได้ผลผลิตจริงไหมนะครับทำเป็นปลูกกลางแจ้งกลางร่มเนี่ยวันนี้ทำมาเป็นการทดลองนะปลูกกินปลูกอยู่นะครับเพื่อมีความสำเร็จมีความ เป็นไปได้สูงแล้วก็จะทำขาย ปลูกขายไงปลูกขาย โอเค เอาวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนเนาะอากาศมันร้อนนะครับก็ เครื่องมันจะร้อนตามนะครับก็ต้องฝากนะครับการทำเกษตรนะครับถ้าท่านใดต้องการ ทำแบบโรงเรือนแบบต่อเนื่องได้นะครับใช้อินทรีย์ประยุกต์คู่กับเคมีทำให้เกิดความปลอดภัยทำให้ ความง่ายกับการบริหารจัดการก็ฝากเบอร์โทรของเกษตรกล้วยๆไว้ 063-452-8941 นะครับ 063-452-8941 ก็ จะทำเป็น guideline ทำให้เป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องดูว่าทำแล้วทำได้เกิดประโยชน์ทำได้จริงนะครับได้กินได้เก็บผลผลิตอย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับ ว่า ทำแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับทำแบบนี้ต้นทุนต่ำก็ได้ด้วยปลอดภัยด้วยแล้วก็ ไม่ต้องยุ่งยากในการทำนะครับแล้วก็อย่าเป็น guideline เป็นการทำนำหน้าให้กับพ่อแม่พี่น้องไปก่อนวันนี้เกษตรกล้วยต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับฝากเบอร์แอดมินไว้อีกเบอร์หนึ่ง 0999266399นะครับติดต่อน้ำหมักหลักหมื่นเนาะที่ไว้ใช้ฉีดพ่นดูแลนะครับสารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ที่หว่านปรับปรุงเรื่องโครงสร้างแม่พระแม่ธรณีดินให้ เป็นดินดีดิน ปลอดภัยและทำให้พืชกินปุ๋ยนะครับผมแล้วก็ฟอสโฟยิปไลท์ก็ติดต่อเบอร์โทร ที่แอดมิน 0999266399 วันนี้เกษตรกล้วยๆต้องขอลาท่านผู้ชม ทางบ้านไปก่อนแล้วเจอกับเกษตรกล้วยๆในช่วงต่อไปในการ ปลูกเมลอนนอกโรงเรือนแคนตาลูปนอกโรงเรือนให้กับพ่อแม่พี่น้องไว้ชิมไว้ดูกันนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับผม